คลิปในวันนี้นะครับ ไม่มีเหตุผลเลยที่ผมจะไม่รัก Anime Reborn
สวัสดีครับ ผม ZNOOZE พร้อมสปอนเซอร์ KitsuX ร้านรับเติมเกมระบบครบวงจร ไม่ว่าจะเป็นบริการบัตรเติมเงินเกมทั่วไป เติม Robux ระบบ gift game pass พร้อม game pass กับ map ชั้นนำใน Roblox มากมายหนำซ้ำยังมีแอปสตรีมมิ่งให้บริการทั้ง Netflix ความชัดระดับ 4K YouTube Premium ในราคาที่สามารถจับต้องได้ เว็บนี้เขายังมีกิจกรรมแจกของต่างๆ เยอะอีกด้วยนะ แอบบอกนิดนึงนะครับ ใส่โค้ด ZNOOZE รับเครดิตฟรี 20 เครดิต เพิ่มเติมไปอีกสินค้าในหมวดทั่วไป รับส่วนลดทันทีที่กรอกโค้ด ZNOOZE ครบครันเยอะแยะขนาดนี้ แถมการันตีความปลอดภัยกับทีมงานผู้ดูแลระบบ ปลอดภัยไว้ใจได้ พร้อมมีบริการหลังการซื้อ อย่าลืมมาใช้บริการกันที่ KitsuX นะครับผม
ZNOOZE ฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กันกับการรีวิวตัวละครอย่าง Gamma 1หรือ Gamma 2นั่นเองนะครับผมก็คือพอดีว่า Gamma 1 Gamma 2เนี่ยผมเนี่ยเพิ่งได้มานะผมก็เลยตัดสินใจที่จะ รีวิว แต่ว่าผมว่าหลายๆคนเนี่ยได้แล้ว นะครับผมก็เลยจะไม่ได้รีวิวรายละเอียดตัวละครมันสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตัวละครมันเนี่ยเข้าใจได้ง่ายนะ ไม่ว่าจะเป็น passive หรือ skill อะไรต่างๆนะครับ คือ passive ของมันเนี่ยก็ง่ายๆเลยครับ หลังจากโจมตีไป 20 ฮิตแล้วเนี่ย Delta 1เนี่ยก็คือตัวละคร unit ตัวเนี้ย จะโจมตีเร็วขึ้นสูงสุด 20%นะครับ แล้วก็เดลต้า2นะครับ เข้าใจง่ายๆเหมือนกันเลย หลังจาก 20 ฮิตไปแล้ว Delta Brother นะครับก็จะมี damage เพิ่มขึ้นสูงสุด 30%แปลว่าตัวละครมันเนี่ยยิ่งตีบ่อย ยิ่งตีเร็วเนี่ยก็จะทำให้ตัวละครมันได้ทำ passive ได้อย่างรวดเร็วคล่องแคล่วว่องไวนะครับแล้วเป็น passive ที่แบบติดตัวตลอดไปทั้งเกมเลย เป็น passive ที่ดีมากๆนะครับแต่วันนี้สิ่งที่ผมจะมารีวิวเกี่ยวกับเจ้า Delta Brother นะครับหรือว่า Gamma 1 Gamma 2ของพี่น้องของเรากันเนี่ย คือตอนที่ผมได้มาแล้วผม EVO เนี่ยแล้วผมนำไปเล่นเนี่ยผมสังเกตอย่างหนึ่งเลยคือนี่คือเหตุผลว่าทำไมผมถึงเล่นเกมนี้เนาะมันไม่มีเหตุผลอื่นเลยครับไม่ว่าจะเป็น sneak อื่นๆ หรืออะไรมา วันนี้ผมจะพาไปดูนะครับคือผมตกใจกับรายละเอียดที่เขาใส่ใจเข้ามามาก แล้วมีอีกหนึ่งเรื่องคือจริงๆอ่ะผมพูดคุยกับน้องๆ member อยู่เนาะว่าตอนที่patch นี้มาจะเป็นยังไง แต่น้องๆ member มีการพูดคุยกันว่า ไอ้เจ้าเนี่ยมันจะมีช็อตที่Gamma 2ไประเบิดตัวเองตายไหม หรืออะไรเขาจะทำเป็น unit เฉยๆ เอามายิงยิงยิงเฉยๆหรือเปล่า แต่มันมีครับก็คือ skill กดใช้เนาะคือพุ่งเข้าไปแล้วก็โอ้โหตูมแล้วก็ตายเลยนะครับเดี๋ยวเราไปลองดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิว แล้วก็ผมเนี่ยเอาพวกตัวละครอื่นๆมา ให้ดูอีกว่ารายละเอียดของเกมเกมนี้เนี่ยเขาทำได้ดีจริงๆครับผมเลยแบบว่าโหมันใส่ใจมากๆอ่ะก็เลยทำให้ผมเนี่ยรู้สึกว่าไม่มีเหตุผลเลยที่ผมจะไม่ชื่นชอบแล้วก็รอเล่น Anime Reborn ในทุกๆ patch ต่อจากนี้เนาะหมายเลข18เนี่ยแหละทุกคนเดี๋ยวเราลองไปดูรายละเอียดพวกตัวละครอย่างหมายเลข18ลูฟี่กันก่อนแล้วกันนะครับส่วนตัวที่เหลือเนี่ยผมจะขออนุญาตแบบปั๊มตังก่อนเลย นะ โอเคไปเราผมก็ปล่อยปั๊มตังยาวๆไปเลยครับ เดี๋ยวเรามาดู2ตัวนี้กันไอตัวนี้เป็น shiny นะลูฟี่ shiny ก็คือลูฟี่ของอาราบาสตาแล้วก็ดูหมายเลข18กัน เนี่ยทุกคนถ้าหมายเลข18ของจริงเขาก็เป็นอย่างนี้เนาะอันนี้คือตัวระดับ Legendary นะครับเขาก็ยังใส่ใจนะไม่ว่าจะเป็นแสงสีเสียงอะไรเงี้ย warp มาแล้วก็ จะเห็นได้ว่าแอนิเมชัน smooth มากๆ warp ปุ๊บ ตามปกติเลยที่มันจะเป็นเหมือนท่า warp ในดราก้อนบอลนะครับ เนี่ยดูดิพึบพึบพึบมันมีเสียงเอฟเฟกต์อะไรครบครันหมดเลยครับสำหรับแบบนี้ เดี๋ยวดูลูฟี่ของเราหน่อยแล้วกัน อันนี้ตัว rare เนาะตัว rare ก็อาจจะนิดนึงแต่ว่าเนี่ยแอนิเมชันมันก็จะ ไม่เห็นแขนเนาะอาจจะ bug หรือเปล่าของ shiny ผมก็ให้ปันปั๊มตังไว้ก่อนครับ เราจะได้ไปดูเดี๋ยวเราไปดูไอ้นี่ก่อนละกันจริงๆอ่ะผมจะรีวิว ยูโนกาไซของ shiny เนาะผมยังไม่ได้ดูรายละเอียดสักเท่าไหร่เห็นไหมจะเห็นได้ว่าเลเวล1เลยขอดูหน่อยครับว่าท่าของเธอเป็นยังไงบ้างโอ้โห เอาขวานมาตีครับ เอาขวานมาตีเลย เนี่ยดูดิ ผมอยากรู้ว่าระยะไกลๆเขาจะพุ่งเข้าไปตีไหม นี่ไง warp เข้าไปตีครับ เดี๋ยวดูแอนิเมชัน คือมันก็แอบ smooth ทุกตัวเลยนะ โอเคมาถึงอาหารจานหลักของเราแล้วครับ พี่น้องยิงปืน นี่ดูเขายิงอะเป็นตีแบบกรวยนะ โอ้โหแต่มันนานนะกว่าจะตี ดูดิแล้ว ดูแบบ พลังปืนที่ยิงออกไปอะมันจะมี delay แล้วมันก็จะพุ่งปุ๊ดแล้วก็รวมไปที่จุดจุดเดียวนะครับ ผมให้18ช่วยตีนิดนึง ดู skill Energy Blast เลยแล้วกัน skill ใหม่ของหมายเลข18โอ้ยิงยิงยิง ท่าแรกเท่กว่านะ ค่อยๆยิงนะครับ มี แค่2 skill นะครับผมโอ้ระยะกว้างมากระยะเพราะระยะ SS นะครับ โอเค skill ต่อไปของ Delta Brother นะครับผมเป็น skill ที่มีเอฟเฟกต์ที่บอกได้เลยนะว่าโคตรเท่ อ่ะทุกคนดูรายละเอียดเก็บรายละเอียดเอฟเฟกต์ มันไม่ได้เป็นเสียงจากในแอนิเมะด้วยครับแต่เขาตัดมาแบบโดยเฉพาะเลยมันคือ sound effect ชัดๆเลยครับ นี่ คือมันออกแบบมาคล้ายกับไรเดอร์นะเวลาเขาเตะเขาต่อยได้เสียงตุ้งตองตองเหมือนแบบเป็นเหมือน Tom and Jerry ตลกตลกอย่างนี้ อ่ะวางได้2ตัวนะครับ ผมยังไม่ได้ปั้นเขาเท่าไหร่แต่ว่ากะจะปั้นทำทีมจริงจังอยู่นะสำหรับ secret ตัวนี้เนาะ เนี่ยก็คือให้ เรียกว่าน้องสองแล้วกันน้องสองออกไปโจมตีนะครับ อันนี้ก็คือตรงเลยนะเรียกได้ว่าตรงตาม The Movie เลยโอเคเดี๋ยวเราไปดู skill ถัดไปกันครับ เนี่ยคือรายละเอียดมันเก็บรายละเอียดได้แบบเยี่ยมยอดมากๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นท่าทางหรืออะไรพวกตัว secret อะเนาะ ดูคิดบูครับปึ๊บ ปึ๊บเตะ โอ้โหแต่ว่าจะไม่ตายเอาเด้อ Super Delta Blast ตาสดูดิ sound effect เข้าไปต่อย Punch อะไรแบบนั้นอะอารมณ์แบบว่า เป็น sound effect ของพวก comic นะครับพวกการ์ตูนแอนิเมชันมันยังไม่ได้มากมายอะไรนะแต่ผมแค่บอกว่าเนี่ยเขาเก็บรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นฟอนต์ตัวอักษรอะไรโดคาบีชเนี่ยดูดิ Super Delta Blast นะครับ แล้วคือดูดิ Gamma 2เขาออกมาควงปืนนะครับแล้วก็ให้ Gamma 1ยิงเห็นปะ ลุยเลยน้องพี่วืบอะไรฮะลุยเลยพี่ชายพี่ชายก็ยิงปืนออกไป ดูดิ แล้วคืออันไหนที่มันไม่มีแรงแบบว่ายิงออกไปแล้วมันรุนแรงอ่ะ ใครดูคลิปพิโกโลหรือใครเล่นพิโกโลเป็นหลักอ่ะจะรู้เลยครับว่าความต่างของพิโกโลกับแกมมาคืออะไรคือพิโกโลอ่ะตอนใช้ปุ๊บมันจะเหมือนแรงมากๆจนแบบตัวเองแบบจะต้องถอยไปไกลๆเลย แต่ที่สังเกตดูมันมาจากปืนแล้วปืนมันก็ออกแบบมาให้ลดแรงตรงลดแรงต้านแล้วเนี่ยแอนิเมชันของมันจึงแบบยืนยิงเฉยๆเลยครับ เนี่ยจะมีแค่แบบ แบบเนี่ยคือผมชอบมากเลยมันเก็บรายละเอียดได้ดีมากครับดูแอนิเมชันนะเดี๋ยวดูนะ เนี่ยมันจะมีแบบปึ้งออกไปเป็นลำแสงพลาสมาคือรู้เลยว่าไม่ได้รุนแรงอะไรมากแต่ทรงพลังมากคืออย่างเงี้ยดูดิ เนี่ยมันแค่แบบโยกไหล่ให้รู้แบบเฮ้ยแรงนะแต่ว่ามันไม่ได้ถึงกับขั้นของพิโกโลของพิโกโลมันจะแบบปื๊ดแล้วตัวมันปลิวไปเลยอ่ะเหมือนแรงเกินพิกัด แล้วก็ Delta Force Core Breaker ครับตอนแรกความต่างของ2อันเนี้ยผมก็สงสัยอยู่ว่าเอ๊ะทำไม มันมีอะไรหายไป คุณลองดู skill กดนะครับ Special Ability Delta Force Core Breaker ก็คือ ใน The Movie ถ้าใครยังไม่ดูผมว่ามันไม่ถือว่าเป็นการ spoil นะครับเพราะมันนานแล้วกดปุ๊บเนี่ยจะส่ง Gamma 2เข้าไปครับตามเนื้อเรื่องเลยคือ เสียชีวิตครับนี่ดูเลย เสียชีวิต พุ่งเข้าไป ตายครับระเบิดตัวเอง ตืม แล้วตอนแรกที่ผมนั่งเล่นอยู่ผมว่า เอ๊ะ ไอ้ Gamma 2ไปไหนวะ ผมก็ auto use ไว้ เอ้า เขาเหลือตัวคนเดียว ผมก็แบบ เนี่ยยังมีปืนอยู่ ยังมีปืนควงอยู่ แต่แค่ตัวละครมันหายไปหนึ่งตัวเลยครับ ดูดิ คือตัวละครมันหายไปหนึ่งตัวเลย แต่อาจจะยังมีแอนิเมชันของปืนอยู่อะไรอย่างเงี้ย อาจจะเก็บไม่เนี้ยบ แต่ว่าจะสังเกตดูว่าอีกตัวหนึ่งที่ผมยังไม่ละลายหายไปเนี่ย เขาก็ยังอยู่ แต่พอกด แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ที่ผมให้มาสังเกตสักพักหนึ่งแล้ว ก็คือ Unit Busy ครับ Unit Busy คืออะไร มันคือการที่แบบตัวละครเราอ่ะยิงอยู่หรือทำอะไรอยู่อะไรเงี้ย เราจะไม่สามารถใช้ skill ได้ครับ เพราะว่าอะไร unit ของเรากระทำอยู่ครับ มันเป็นระบบที่แบบ เฮ้ย ผมเพิ่งเห็นบางทีแบบกดปุ๊บ มันจะยกเลิกอะไรแล้ว skill มันจะออกเลย แต่อันนี้คือแบบไม่ได้ เฮ้ย unit เรากำลังโจมตีอยู่นะ ไม่สามารถกด skill ได้ แต่ถ้าไม่ได้โจมตีอยู่ เนี่ยกดออกไป ปุ๊บ ได้เลย แล้วก็ระเบิดตุ้มหายไปเลยนะครับ เนี่ย แล้วก็จะเหลือตัวเดียวครับ พอช่วงประมาณ100วิ90วิอะไรอย่างเงี้ย Gamma 2ก็จะกลับมาเนาะ เดี๋ยวรอดูครับ เดี๋ยวเขาก็จะกลับมา นี่คือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ผมรู้สึกว่าผมแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีความสุขหรือว่าแบบดีใจทุกครั้งที่ได้ unit แล้วมาเก็บสะสมใน map นี้เนาะ คือรายละเอียดมันดีมาก แล้วคือมันเหมือนแบบพอมันเป็นอย่างนี้นะ ใครดูมาถึงตอนนี้นะ คือเราก็พร้อมที่จะเปิดใจที่จะลองเล่นอะไรในอนาคต เพื่อเก็บมาครอบครองเป็นของตัวเอง แล้วก็เสพสมอารมณ์หมายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆคือกลายเป็นว่าผมมีความสุขมากๆการที่เฮ้ยเราเล่นอยู่ใน map ที่มันมีคุณภาพ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในอนาคตจะเป็นยังไงนะ แต่ตอนนี้มันคือความรู้สึกที่แท้จริงครับว่าเฮ้ย map นี้คือ มัน รายละเอียดดีจริงๆอ่ะ คือรายละเอียดมันดีมากๆอ่ะ แล้วคือรอคาดหวังจากอนิเมะเรื่องอื่นๆเลย หรือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เพื่อนๆจะต้องว้าวกับอนิเมะที่ชื่นชอบเนาะ เมื่อไหร่ เฮ้ย อ๋อ มันแบบ fade มา ก็คือแบบวืบ fade มาอยู่ข้างๆนะครับผม มันไม่ได้ มันก็เชิง warp แหละ แต่มันมีการ fade เข้านะ เมื่อกี้ โอเคครับ ประมาณแบบ 30-40 วิเนาะเขากลับมา โอเคครับ ประมาณนี้เลยนะสำหรับคลิปของคลิปนี้แล้วกันนะครับ ใครแบบรู้สึกยังไง รู้สึกเหมือนผมไหมอะไรเงี้ย คอมเมนต์มาบอกมาพูดคุยกันข้างล่างได้นะครับ แล้วก็ใครเจอรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่แบบเก็บรายละเอียดได้ดีมากๆอะไรเงี้ย หรือว่าเอ้ยอันนี้มันไม่ดีสักเท่าไหร่อะไรเงี้ย สามารถพูดคุยกันข้างล่างได้เลยนะครับสำหรับ Anime Reborn นะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนละ ถ้าใครชอบคลิปอย่างนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย